ได้แล้วนะคะหมวยสั่งยำยกรถ2กล่องนะคะ นี่น่ากินมากใหญ่
ที่ตักช้อนหนึ่งเนี่ย เยอะกว่าน้ำพริกไข่ปูที่ร้านอาหารถ้วยหนึ่ง350
ยำ5ไข่200 บาท ปังมาก
พากินพาแซ่บ MT Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บางทรายนะคะ ทุกคนพามาชิมยำร้านดังนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3:35นะ คนต่อคิวเยอะมากเลยค่ะทุกคนดู
ตอนนี้คือแบบ ได้คิว
คิวยาวไปถึงนู่นเลย
หลังๆเลย ยาวมาก ใครมาก็นี่ค่ะ มารับบัตรคิวกับพี่คนสวยได้เลยนะคะ
มวยมวยไม่เขียนเลย
นี่
ยำยกรถนะคะ สองไปเลย
ได้กินแล้วเนาะ คนเยอะมาก
ของหนูยืมพี่ใช่ไหม
มนเราได้คิวเท่าไหร่นะ ได้คิวเท่าไหร่16ป่ะ
16ค่ะ
คิว16นะคะทุกคน นี่ คนเยอะมาก ตอนนี้เราได้คิวของร้านยำยกยำแซ่บซิ่งแล้วนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้เป็นเวลาบ่าย 3:40คนเยอะมากแล้วก็อากาศร้อนมากหมวยกับเพื่อนมานั่งรอในรถนะคะ ทุกคนนั่งกินกาแฟเย็นๆ
ร้อนมาก
แนะนำว่าถ้าใครจะมาทานนะให้มากี่โมงนะมน
มาตั้งแต่บ่าย 3:30เลยนะคะ แล้วก็ยืนต่อแถว คือเรามาบ่าย 3:30แล้วอะมึง คือคนอื่นเขาก็ต่อก่อนเราไปประมาณเกือบ10คิวแล้วอะ
ใช่ใช่ต้องมาเร็วคือยำเขาจะยำประมาณ4 โมงแต่ว่าเขามาแจกบัตรคิวช่วงประมาณบ่าย 3:30นะคะทุกคนถ้ามาก็แนะนำให้มาประมาณบ่าย 3มาต่อคิวเพื่อที่จะรับบัตรคิวก่อนนะคะอันนี้แนะนำแบบนี้เลยนะคะทุกคน ขนาดหมวยมาประมาณบ่าย 3:40ก็คือได้คิว16นะคะตอนนี้ก็นั่งรอยำวนไปค่ะนั่งกินกาแฟไปเย็นๆพี่แบบพี่แม่
ในรถนะคะ
เจ้าของร้านน่ารักด้วยนะคะ เมื่อกี้หมวยไปขอพี่เขาถ่ายรูปเขาให้ถ่าย นี่เขียนไว้ โห กล่องใหญ่มากค่ะทุกคนคือแบบ ให้ดูมือกับกล่อง ใหญ่มาก
นี่นะคะ พี่เจ้าของร้านสวยมากใจดีด้วยนะคะ ให้เข้ามาถ่าย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ตามสบายเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
อาจจะไม่ค่อยได้
ได้ค่ะพี่
คุยกันนะยุ่งๆพี่จะรีบเคลียร์พี่จะรีบไป
ตอนแรกนึกว่าแม่แบบเจ้าของร้านจะแต่งมาธีมแบบคังคูใบ
อะไรนะ
อยากให้พี่เจ้าของร้านมาธีมคังคูใบ
อ๋อเดี๋ยวได้เจอแน่นอน
<laughs> โอเค อารมณ์ดีมากเลยนะคะ เจ๊ของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบ วัตถุดิบค่ะทุกคน สะอาดมาก คือแบบพี่เขาทำสะอาดมากนะคะ ทุกคนแบบอยู่ในแบบ ตู้แบบนี้นะคะ ไข่แดงเค็ม ไข่ปู ไข่ปลาเรียวเซียว อันนี้น่าจะเป็นไข่แมงดา
ไข่แมงดา
ตัวนี้ไข่ปลาหมึกเนาะ
Yes
โอเค ยำ5ไข่ก็มีนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่แบบชอบกินนะคะ คือแบบชอบความแบบ สะอาดมากๆเลยค่ะทุกคน
ทำให้ขอเขียวไว้ให้พอหน้าฝนพอแล้วหน้าฝนน่ะนะ
น่ากินมาก
ขอเขียวไว้
อันนี้ยำอะไรคะพี่
อันนี้ยำ5ไข่จ้า
ยำ5ไข่ เท่าไหร่คะพี่
200 บาท
200 บาท
ใช่แล้วค่ะ ที่ตักช้อนหนึ่งเนี่ย เยอะกว่าน้ำพริกไข่ปูที่ร้านอาหารถ้วยหนึ่ง350นะ
คุ้มมากทุกคนแค่ไข่ปูก็คุ้มมากแล้วนะ
ถ้าใครเคยไปทานอาหารที่ร้านบ้างอ่ะ สั่งแบบน้ำพริกไข่ปูชุดหนึ่งอ่ะสัก อ่ะ350แหละยุคนี้200ไม่มีหรอก
เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือ200นะคะทุกคน ยำ5ไข่200 บาท ปังมาก ที่เจ๊เจ้าของร้านกำลังจะทำยำยกรสนะคะ นี่หมวยสั่งเป็นยำยกรสนะคะทุกคน โหแบบ วัตถุดิบคือดีมาก อันนี้แบบดูจากที่เขาทำสะอาดมากๆเลยค่ะทุกคน
ไม่ใช่เลยนะเนี่ยยืนบังแดด
นี่นะคะ เพื่อนมนของเราแบบว่าไกด์ที่พามานะคะ ทุกคนสวยมาก <laughs> แต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงนะคะ เพื่อนเคลียร์งานแล้วพามานะคะ ทุกคนจริงๆเพื่อนก็ขายของเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยว่างแต่ว่ายังสู้พามานะคะ นี่
แสดงว่าคนอื่นเขาแบบจะต้องสั่งเยอะ
ช่วงที่เรารอยำกันอยู่เนาะคือคนเยอะมากนะคะ ขออนุญาตแบบใส่แมสนะคะ ทุกคน นี่อยู่กับเพื่อน เดี๋ยวให้ดู คนเยอะมาก ตอนนี้ถึงคิวที่10นะคะ ยังไม่ถึงคิวเราเนาะของเราคิวที่16นะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้วยำยกรถนะคะ ปังมาก แบบได้เยอะมากค่ะทุกคน ปังมากนะคะ ร้านก็จะแยกน้ำยำให้นะคะทุกคน
น้ำยำแยกครับ
โอเค
พาสตาฟมาเดินทางสบาย
สำหรับใครที่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พี่เขาแยกน้ำยำให้เนาะ ได้แล้วนะคะหมวยสั่งยำยกรถ2กล่องนะคะ นี่น่ากินมากใหญ่มากทุกคนดูมือเพื่อนกับ เท่าไหร่นะมน400
ค่ะละ400
400 บาทพี่เขาแยกน้ำยำให้ อันนี้เดี๋ยวจะไปคลิปนี้เนาะยำแซ่บซิ่ง สั่งเป็นยำยกรถนะคะ อลังการมาก ก็ถ่ายบรรยากาศร้านยำให้ดูนะคะ แล้วก็เพื่อนงานเยอะมากแต่สู้พามารอประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้หมวยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็แนะนำว่าถ้าใครจะมาทานยำร้านแซ่บซิ่งให้มาตั้งแต่บ่าย 3นะคะ มารับคิวเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมวยแล้วก็น้ำมนต์ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไปเจอกันที่บ้านค่ะ